เบิ่งทายทายถือว่ามันสิกินนมปู
เบิ้ง
นั่นนั่น
อ่ะ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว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 
จะเฝ้าจะเฝ้ามันกินเกินให้มันกินเกิน
อืมอืมไปต้นนะเออต้นนะเออ
หยาดว่ะ
อืมมัน
ซุ่มซุ่มซุ่ม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้านะ
อืมมันกินเดี๋ยวเข้าใจ อืมทายตรงไว้ป้านะ
เอา
หากินมันมันแจงหางมักแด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 กอืม
มันหิว
อืม อืม
มันอยากกิน
นั่นนั่นน่ะนั่นทายยับไปใกล้
โอ้ใกล้ไรแม่ล่ะเนาะ
อืม
เออซุ่มอยู่
อืม ใจเย็นพุ่นไปต้นนาพุ่นแม่ล็อกคางปูเอา
เนี่ย โอ้ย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 
เออทั้งข้าง
เออเออทั้งคางมัน
เออ
เดี๋ยวใส่แต่
มันบ่ซนดอก
แย่นะ
แต่แต่
ย่านนี่ยังเออนั่นเออนั่นมันกินเบิ่งมันกินดูดนมแน่เออนั่นล่ะทายหางมันนำมันแกงหางไปนำ
ดูยังพี่ แต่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 
เออเออ
แต่แต่เป็นตาไม่เต่า
เบิ่งมันดูดนมไก่เบิ่งมันดูดนม
ไป ไป
อีตึงใหญ่ไว้มันเบิ่งมันกินนม ที่ แกงหางตอแตกแตกแตกนั่นน่ะอืม
ได้หัว
นั่นล่ะ แล้วมันหิว หิวแห้ง
หิวแห้ง
บักลาหิวแห้งสิละ อืม
ได้หิวแห้ง
บักลาหิวแห้ง อืม หิวแห้งหิวนมแห้ง
มันจะกิน
ตึงกินบ่ตึงอยากน้ำบ่
บ่ ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
มันคือดุมันคือดึงว่ะ
อืม อืมมันดึงตัว อืม ก็ดึงแล้ว
น้ำลายเต็มมันเลย
อืมอืม เห็นบ่
เป็นอย่างบ่ใส่ขาขายาวให้ลูกก่อน
อืม
แต่ก็บ่ใส่
มายาย เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
ใส่ยัง
ใส่จังไดมันแจ่ออกอ่ะ
อ่าอ่า
อยู่ไส
โอ้ย
อ่า
เออ เห็นเอออืม
อ่า
ลันลัน
ไปยาเด้อไปไปมาหน่อย
ให้มันกินนมน้ำ อืมเห็นปูให้เอาเอาให้ปูเห็นปูน้ำให้มันกินนมน้ำ
แล้ว ยับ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 
เนี่ยถอยหลังตกกันแท้
อ้าวมาที่ว่าได้หรอ ฟังว่าหน่อย
แล้ว
เบิดไปนี่
บ่พี่ขวดนึงอ่ะ อืม
เอ้
มันกินหลายคือหยังตัว
ย
อืมอืม
เดี๋ยวเอาไหม
เฮ้ น้ำลาย
หลายมันหลายอืมเบิ่งเบิ่งมันกินบ่อิ่มเบิ่งมันวนปูด้วยหั่น
ว่าอย่าฝ่า
เออมาทายน้ำทายเบิ่งเบิ่งมันเดือปูด้วยหวัน อืมกินนมบ่อิ่ม <laughs> อืม
มัมว่าเอ็ม
เออกินนมบ่อิ่มเห็นบ่หั่นเพิ่น
กินมัมว่าเอ็ม
เอา
เออ
มาพี่ไอ้อย่ามาพี่เอกตื่นมาทายมุมพี่เนี่ย
ลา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 
อืม ทายเห็นแจ้งๆเออทายมุมนั่น
ลาลา
อย่าไป
เออ
อย่าที่มาอยู่ฟังพี่
เออทายมันเห็นปูเห็นหาง
จะให้หนูจะแต่
อืม
มันนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อืมมันเห็นบ่มันไกลบ่ อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืมอืม
ยังบักหมา
อืมอย่าไปใกล้ๆนำ
โอ้ย
นะใกล้ๆหุ่นนะ
มันก็สิบ่เห็นปูจ้ะ
อืมโอ้สิบ่เห็นปูใกล้ๆติ
อืม
เออ
มันก็สิเห็นแตะงัว
อืมเห็นแต่งัว เห็นเห็นแกงหางบ่
เป้เป้เป้
อืม เออเออ
ว้าย่านงัว
เออเออ
ไปเป้
ใส่ใส่ใส่ให้หนูแต่แต่
แตะ
ร้านไม่เคย
ถึงมึงจะผ่านกล่องดู
ผ่าน
เอ้ยกล่องบ่มันกล่อง
เห็นบ่มันกิน อืม พ่อไปบัดนี้
โอ้ย
แล้วไป
พ่อไปสั่น
เออพ่อกับพ่อวันเห็นแล้วอืมส่งไปแม่ป